ถ้ามีฟิล์มเก่าอยู่ให้แกะออกก่อนนะคะ ใช้ผ้าเปียกเช็ดทำความสะอาด เช็ดฝุ่นตามขอบออกให้หมดนะ หลังจากนั้นให้ใช้ผ้าแห้งเช็ดอีกครั้งหนึ่ง เช็ดอย่าให้มันเป็นคราบติดอยู่นะคะ ค่อยๆเช็ดเรื่อยๆเลย แล้วก็ให้ใช้สติกเกอร์เก็บฝุ่น เก็บฝุ่นอีกครั้งหนึ่ง แปะลงไปเบาๆนะ วางบล็อกฟิล์มลงบนเครื่อง สังเกตรูกล้องจะอยู่ด้านบนนะคะ วางลงไปให้ตรงพอดีล็อกเลย แล้วก็ดึงแผ่นพลาสติกด้านล่างออก ดึงลงมายาวๆเลยนะคะ ก็ให้ใช้นิ้วมือรีดฟองอากาศตรงกลาง ค่อยๆแกะบล็อกออกจากโทรศัพท์เรา ค่อยๆแกะนะ ระวังบล็อกมันงัดฟิล์มหลุดออกมาด้วย ก็ดึงแผ่นพลาสติกด้านบนออกอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ใช้ผ้าถูไล่ฟองอากาศเล็กๆตรงนี้ออกนะคะ ขั้นตอนนี้ไม่ยาก เก็บขอบให้สะอาดเลย แค่นี้เองก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว